กับสวัสดีนะนักตกปลานะครับ สวัสดี ปีใหม่ไทยนะครับ วันสงกรานต์นะครับ วันนี้ หนีโควิดมา บ่อธรรมชาติครับ ปลาค่อนข้างห่างครับมาตกตั้งแต่ 10 โมงเช้าแล้วครับนะ มาตั้งแต่ 10 โมงเช้าแล้วครับ ปลากินห่างมากครับ เป็นหมายธรรมชาติที่เราเคยมาแต่ก่อนนะมันจะเป็นแหนเต็มในที่เรามาตกปลาหมอกัน ตกปลาหมอได้มา 3-4 ตัวครับปลานิล2 ตัวแล้วว่าจะไม่ตั้งกล้องแล้วครับวันนี้ นี่ก็ประมาณ บ่ายสองครึ่งแล้วครับ ดูนะวันนี้ จะถ่ายให้นะดูว่าปลามันจะมีเข้าไหมครับมันก็มี ตอดอยู่เรื่อยๆครับผมแต่ว่ามันกินห่างนะครับ แต่ปลาหมอไซส์สวยเลย4 ตัวที่ได้มาครับผม วันนี้ ดูครับเห็นมันแดดดีก็เลยว่าตั้งกล้องดีกว่าเวลา บ่ายสองครึ่งครับตอนนี้ดูนะว่าถึง 5 โมงเย็นว่าจะมีตัวเพิ่มให้นะได้ชมเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งถ่ายไปเรื่อยๆนะครับปลามันกินค่อนข้างห่างครับนะ แต่ได้ในใส่ในกระชังไว้ 4-5 ตัวแล้ววันนี้มาจะตกจะเป็น ไอ้สปิวนะครับไม่มีชิงหลิวครับชิงหลิวหักหมดแล้วพังหมดแล้ว ซื้อตัวละ 400-500 ครับวันนี้มา ตกเป็นสปิวดีกว่าครับ ไม่ค่อยนั่นนี่ มาดูครับนะเริ่มตกกันเลยดีกว่าครับ บ่ายสองโมงครึ่งละถึง 5 โมงเย็นว่าจะได้ตัวเพิ่มให้นะได้ชมหรือเปล่านะครับ ครับผมเริ่มตกกันเลยครับนะ ครับผมมาเริ่มตกเลยนะ ตกละ ดูว่า บ่ายสองโมงครึ่งละจะมีตัวให้นาได้ดูเปล่าครับ ตกเป็นสปิวนะครับวันนี้2 คันเลยมันกินห่างเลยลง2 คันเลยครับเป็นสปิว ดูจะมีตัวเพิ่มเปล่าครับนะ อยู่ครับนะ ถือว่าโอเคอยู่ครับได้มีตัวกินอยู่ครับ <laughs> หมายปลาหมอครับหมายนี้ ลมแรงมากเลยครับนะ แดดดีแต่ว่าลมโอ้โหทั้งแดดครับแดดก็ร้อนแต่ดีนะที่มีลมครับลมแรงมากเลยตรงนี้ ค่อยบรรเทาความร้อนออกนะ โอ้โหลม อะไรครับมันนะ โดนครับอยู่ครับอยู่โอ้โหวิ่งพลาดเลย สวิงสูง สวิงสวิง ครับผม นี่ครับ ปลานิลครับปลานิล ใช้สวยเลย เดี๋ยวขอปลดแป๊บนึงครับผม ปลดปลาแป๊บนึง ดูครับไซส์ครับผม ไซส์สวยๆเลยครับ ครับผม ฝ่ามือครับไซส์สวยครับนะฮะ นี่ครับ <laughs> ได้ตัวให้นานาดูแล้วครับ ปลานิลได้3แล้วครับปลาหมอ4ตัว น้ำมันตื้นครับตั้งทุ่นประมาณศอกหนึ่ง แต่ป้าเห็นวิ่งไปวิ่งมาอยู่ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยกินเบ็ดวันนี้ ไม่ครับ ครับผมนานาดู ดูนะครับนะโอ้โหดูปลาหมอครับ ปลาหมอครับนะดู แม่งไซส์แต่ละตัวอย่างนี้เลยนะครับได้ปะ4ตัวนะนี่ตัวที่5ครับนะ ดูครับ3นิ้วยาว <laughs> เป็นคืบ ตัวใหญ่ครับปลาหมอบ่อเนี้ย ชอบเนี่ยเข้ามาตรงเนี้ย สงสัยมันจะเข้าเหยื่อแล้วครับนะ เนี่ยครับ ชอบปลาหมอมากเลยครับตรงเนี้ย มันตัวใหญ่ครับ <laughs> เดี๋ยวดูตอนท้ายๆนะครับเดี๋ยวให้ดูครับตัวที่ได้ครับมันใหญ่มากเลยปลาหมอครับผม มันเริ่มเข้าเหยื่อแล้วครับ มันมากินช่วงบ่ายครับ ครับผมนะ หลังจากได้2ตัวนั้นนะครับห่างเลยครับ ไม่กินเลยครับ น่าจะ เงียบครับผมนี่ก็ เวลา4 โมง เย็นแล้วครับจะ5 โมงแล้ว นี่ก็ จะได้กลับแล้วครับนะวันนี้ มาดูตัวที่ได้ตั้งแต่เช้านะครับนะนึกว่าจะได้ถ่ายเห็นว่ามันเข้ากินดีๆนึกว่ามันจะ ได้ตัวให้นะ ได้ มีฉากวัดเยอะๆครับแต่ว่าไม่ได้ครับมันกินห่างครับผมนะ หลังจากเมื่อเช้านี้ได้ก่อนหน้านั้นนะครับกับ2ตัวนะครับมาดูว่าวันนี้มัน มีตัวให้นะด้วยหรือเปล่าครับแต่ปลาหมอไซส์สวยนะครับ หมอปลานิลไซส์สวยเลย ครับผม ครับผมนะ ครับผม ปลานิลครับ3ตัวตัวสวยๆแล้วก็ปลาหมอ4ตัว5ตัว ปลาหมอตัวใหญ่มากครับผมดูปลาหมอ ตัวใหญ่มากเลยไซส์ปลาหมอครับผม เนี่ยครับดูไซส์ปลาหมอใหญ่ครับผม ก็ ถือว่า ไม่แห้วครับนะ ก็ได้ประมาณ 6-7 ตัวอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นหมายนี้ไม่ได้มานานแล้วครับหมายนี้ ตั้งแต่ ปีที่แล้วครับผม 4-5 เดือนแล้วไม่ได้เข้ามา วันนี้ หยุดก็เลยเข้ามาครับนะก็ขอฝากนาด้วยนะครับการเดินทางไปไหนมาไหนช่วงปีใหม่ก็ ขอให้เดินทางอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่แมสใส่อะไรด้วยครับตอนนี้ โรค โควิดกำลังระบาดครับตอนนี้เป็นเยอะมากกันเลยนะครับขอฝากนาด้วยนะครับไปไหนมาไหนนะครับ ใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับนี่ผมก็มาติดอยู่กระเป๋ากางเกง อยู่ไหน <laughs> อยู่กระเป๋ากางเกงครับผม เดี๋ยว ออกไปเดี๋ยวค่อยใส่ครับผม ช่วงนี้ไม่มีคนครับอยู่กลางป่าอยู่ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับรักษาสุขภาพด้วยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ ให้กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ ชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนั่นนะ ฝากช่องด้วยนะครับน้องใหม่สวัสดีครับ